พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับสามารถเข้าไปร่วมประมูลและเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ไปที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ สิบอันดับพระขุนแผนจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระขุนแผนเป็นชื่อเรียกของพระเครื่อง ที่มีพิมพ์ทรงที่มีลักษณะเป็นพระทรงห้าเหลี่ยม มีพระพุทธรูปประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว โดยส่วนใหญ่แล้ว พระพิมพ์นี้จะมีพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกจะปลุกเสกให้เป็นไปทางด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมหรือโชคลาภ ซึ่งมีผู้นำไปใช้บูชาแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลาย ที่แขวนบูชาอยู่ ทำเกิดมีอาการเจ้าชู้มีคนมารักชอบหลายคน ไปที่ไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบมีเสน่ห์ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากวรรณคดีไทยเรื่อง ขุนช้างและขุนแผน จะมีพระเครื่องขุนแผนอะไรกันบ้างไปรับชมสิบอันดับกันได้เลยครับ อันดับที่สิบ พระพิมพ์ขุนช้างหลวงพ่อธีระ วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีสร้างจากเนื้อพระกู่เก่าของสุพรรณบุรีที่แตกหักแล้ว ได้เอาผงดินกับผงอีทิเจมาผสมกับน้ำอ้อย ได้เอาน้ำมันตังอิวและตำผสมในครกจนเหนียวหนึบแล้วแบ่งเป็นก้อนๆนำไปกดพิมพ์ พระมีประสบการณ์มากมาย ด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพัน และในการปลุกเสกพระชุดนี้ได้รวมเกจิชื่อดังในยุคนั้น หลายรูปด้วยกันเช่น หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เรียกได้ว่าพุทธคุณไม่แพ้พระกุเลยทีเดียวสำหรับพระรุ่นแรกเมื่อปลุกเสกแล้วได้นำออกให้ประชาชนได้ทำบุญพระป่าวันนั้นตรงกับงานวันลอยกระทงของปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พอดี อันดับที่เก้า พระขุนแผนพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่สมุทรสงคราม ขุนแผนอติศักโข พระขุนแผนรุ่นนี้ นับเป็นพระขุนแผนรุ่นแรกของท่าน มีอยู่หลายเนื้อด้วยกัน ดังนั้น เนื้อนำเลิก เนื้อผงกะลาตาเดียว ฝังตะกรุดทองคำ เนื้อผงยาเนื้อผงโรยพลอย เนื้อผงฝังตะกรุดเงิน เนื้อผงธรรมดา ทำพิธีอธิษฐานจิตเดียว ภายในพระอุโบสถวัดประดู่ พระอารามหลวง เมื่อวันอังคาร สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันดับที่แปด พระขุนแผนหลวงพ่อเสน่ห์ วัดเชียงขาง เชียงใหม่ พระขุนแผนอุ้มนาง รุ่นพิเศษ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงพ่อเสน่ห์จันทสโร เจ้าอาวาสวัดเชียงขาง เกจิชื่อดังแห่งดินแดนล้านนา วัตถุมงคลที่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้น สุดเข้มขลัง มากด้วยประสบการณ์ พระขุนแผนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สร้างชื่อเสียงและมีประสบการณ์สูงสุดของท่าน ด้านหน้าเป็นรูปทรงพลขุนแผนวัดบ้านกลางสุพรรณบุรี ด้านหลังเป็นรูปทรงขุนแผนอุ้มนางวัดทองจัดสร้างด้วยสุดยอดมวลสาร ผสมผงกระดูกหน้าผากเด็กตายทั้งกลมเจ็ดศพ น้ำมันพลาย อัฐิ เส้นผม หนังหน้าภาคพาย แม่กาหลง มวลสารมหาภูมิมหาพลาย ถ่านไฟเผาศพเจ็ดเต่า เจ็ดป่าช้า วานมหาเสน่ห์ทุกชนิด หนึ่งร้อยแปดชนิด มีพลังอำนาจทางด้านมหาเสน่ห์สุดยอด และให้ความสำเร็จทุกด้าน ผู้ใดมีไว้จะรู้ผลเอง เจอประสบการณ์เอง เหมือนคำพรรณนาอันดับที่เจ็ด พระขุนแผนครูบาบุญส่ง วัดร้องวัวแดง เชียงใหม่ ขุนแผนพรายกะโหลก ครูบาบุญส่ง ดีทางด้านเสน่ห์ความรัก ท่านได้รวมมวลสารผงว่านทางเสน่ห์หลายชนิด รวมไปถึง หัวกะโหลกพายตนหนึ่งที่เฮี้ยนมากๆบนดอย ตอนที่ท่านตำกะโหลก ตอนนั้น เวลาตำหมาก็หอนไป ตอนตำนั้นมีผู้หญิงมานั่งประนมมืออยู่ข้างๆด้วย นอกจากนี้ได้มวลสารพรายน้ำมันผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจากเพื่อนฆราวาสอีก โดยสร้างขุนแผนชุดนี้ออกในนามของครูบาบุญส่ง มีฆราวาสที่เคยแลกเปลี่ยนวิชากันหลายท่านมาร่วมเสก ท่านบอกว่ามีชีปะขาวหรือสีมาด้วย คาถาที่ใช้ทั้งหมด เม็งท่านกล่าวว่าเป็นมนต์ทางเสน่ห์ความรักทางเดียวเลย อันดับที่หก พระขุนแผนหลวงพ่ออัพ วัดท้องไทร นครปฐม พระขุนแผนนางพิมพ์รุ่นมหาโชคมหาเศรษฐี หลวงพ่ออัพ วัดทองไทร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสก ซึ่งรุ่นนี้ได้มอบหมายให้ทางคณะศิษย์จัดสร้างขึ้น เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างกุฏิสงฆ์และเสนาสนะต่างๆ เพื่อใช้ทำกิจกรรมของพระสงฆ์ ด้านหน้าพระขุนแผนลายล้อมไปด้วยสีนาง เปรียบดังนางพิมพาและดำเส้น หรืออีกทางเรียกกันว่ามนต์มหาเสน่ห์สาวสี่หมู่บ้าน กินน้ำบ่อเดียว แม้จะมาแต่ละที่ต่างกัน แต่ก็รักสามัคคีกัน ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้ง เป็นวิชาเสน่ห์ชั้นสูง สะกดจิตดลใจ สั่งรักสั่งหลงไม่นอกใจกัน เรียกกันว่ามนต์พระยาเทครัว ดังนั้นขุนแผนนางพิมพ์รุ่นนี้ ถือเป็นยอดของขลังของดี ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบองค์พ่อขุนแผน และของขลังทางด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมอันดับที่ห้า พระขุนแผนครูบาสุบิน สุเมธโส วัดอารามใหม่จันทวิโรธ เชียงใหม่ ขุนแผนพลายกุมารสามอาถรรพ์ ปลูกเสกโดยครูบาสุบิน สุเมธโส พระผู้มีสัจจวาจา ท่านเป็นศิษย์ของครูบาอินแก้ว ศิษย์องค์หนึ่งของครูบาเจ้าศรีวิชัยและยังมีอาจารย์ที่เป็นฆราวาส ขุนแผนช้างโขลง พรายสามสิบสองตน ผสมผงพรายเยอะที่สุด ฝังตะกรุดเงินปากผีสองดอก แรงเรื่องเสน่ห์มากที่สุด ขุนแผนของครูบาสุบิน มีประสบการณ์นั้น เป็นเรื่องของผู้หญิงเยอะจริงๆ เล่าไม่หมด ลองคิดดูนะครับว่าทำไมวัดต่างๆต้องนำมาให้ท่านเสกของให้ ท่านได้บอกไว้ว่า พระที่ท่านทำนั้น มีมวลสารทุกอย่างต้องดี ไม่ผิดครู โดยเฉพาะขุนแผนพลายกุมาร ทำยากมาก มีไม่กี่คนที่ปลุกเสกขุนแผนขึ้น อันดับที่สี่ พระขุนแผนครูบากฤษดา สุเมโถ วัดสันพระเจ้าแดง ลำพูน พระขุนแผนพลายพูนทรัพย์ ครูบากฤษดา สุเมโถ วัดสันพระเจ้าแดง สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ไม่แน่ชัด พระขุนแผนพลายพูนทรัพย์นี้ ประกอบไปด้วย มวลสารทางมหาเสน่ห์และโชคลาภล้วนๆ เช่น ว่านกาฝากรัก กาฝากมะยม เครือเถาหลง เสน่ห์ขุนแผน นางคุ้ม สาวหลง พลูสองหาง ดินป่าช้าสองจังหวัด สายสิญจน์มัตราสัง น้ำมันพรายจันหอม ครูบากฤษดามอบให้ น้ำมันพรายวันดี อาจารย์ชัดมอบให้ น้ำมันพรายกมลการ อาจารย์ตีมอบให้ ว่านเงินไหลมา ว่านการะกันถี ตัวผู้ตัวเมีย ข่าวสารดำ บุษราคำ ทับทิม ฉะนั้นพระขุนแผนพลายพูนทรัพย์ จึงดีเด่นทางมหาเสน่ห์ มหานิยมโชคลาภ อันดับที่สาม พระขุนแผนหลวงปู่บุญนา ธรรมทินโน วัดป่าโสธิผล สกลนคร พระขุนแผนแบบเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรก ออกแบบจัดสร้างสวยงามคลาสสิก เข้มขลังมากๆ ตามแบบฉบับพระขุนแผน เจตนาการจัดสร้างดีเยี่ยม เพื่อเป็นที่ระลึกอายุครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปีของหลวงปู่บุญนา และถวายเหรียญ เพื่อให้หลวงตาแจกในโอกาสต่างๆและแจกเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ศิษย์และญาติโยมเนื่องในวันออกพรรษา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระบางส่วน บูชากันหมู่ผู้เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่อธิษฐานจิตยาวนานถึงหนึ่งพรรษา พุทธคุณ เด่นทางดีทุกทางครบสูตร เน้นมหาราผลภูณทวี มหาเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดปลอดภัยดีเลิศ จัดสร้างถวายโดยศิษย์กทมอันดับที่สอง พระขุนแผนรุ่นแรก หลวงปู่คำปัน วัดนางแสง ลำปาง สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่รู้จักกันดีว่า พระขุนแผนต้องมีพุทธคุณ คงกระพัน และเมตตามหานิยม พระขุนแผนรุ่นนี้ มีผงมวลสารของหลวงพ่อเกษมเขมโก มาผสมในพระขุนแผนรุ่นนี้ด้วยและเท่านั้นยังไม่พอ ยังได้แร่เหล็กไหลของหลวงปู่แว่น ธนปโร วัดถ้ำพระสบาย โรยลงไป ทุกองค์ด้วยอภินิหารเหนือธรรมชาติ ประสบการณ์เหนียวสุดๆ เป็นที่เลื่องลือ แม้แต่รูปถ่ายท่านไฟยังไม่ไหม้ กระสุน เอ็ม สิบหก ถึง สามสิบหก นัด ไม่ระคายผิว เรามาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับอันดับที่หนึ่ง พระขุนแผนน้ำมันช้างพราย หลวงปู่มหาโสกัสสโป วัดป่าคำแคนเหนือขอนแก่น เนื้อดินอาถรรพ์ มวลสารสำคัญ ทั้งดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดจอมปลวก ดินเจ็ดตลาด และมวลสารพระกุเนื้อเก่า เนื้อดินมากมาย ที่แตกหักชำรุด เช่น ขุนแผนกรุเก่าบ้านกลาง ขุนแผนยุคแรกๆของหลวงปู่ท่านที่แตกหัก รุ่นนี้อาบด้วยน้ำมันพรายช้างที่ตกมัน เป็นน้ำมันไม่ธรรมดา ทั้งหายากและเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้ความสำคัญ นิยมนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล เพราะช้างเวลาตกมัน เวลาเป็นสัตว์ห้วงเวลานั้นจะหลั่งน้ำมันออกมา น้ำมันที่ได้นี้มีพลังงาน มีความอาถรรพ์อยู่ในตัวสูง เป็นมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมล้วนๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ